วันอาทิตย์พักผ่อนหย่อนใจ พาสาวเจ้าไปเที่ยวยังถิ่นเขาดินวนา สิงสาราสัตว์บกน้ำอากาศมากมายนักหนา สุขใจเจริญเพลินตาเกี่ยวก้อยชวนพาสาวเจ้าเข้าชม โน่นในช้างลิงข้างกวางรา กระต่ายนกปลามีหมูงูเป็ดสมเสร็จลิงลม สิงโตเสือแรดต่างร้องกันแซดส่งเสียงระงม มาลายวัวควายน่าชมรื่นเริงพิรมชมสัตว์นานา พานวลน้องเที่ยวทองลองไป ชมสัตว์น้อยใหญ่รื่นรมสมใจเมื่อทัศนา แล้วนั่งพักผ่อนเคียงคู่ควันอ่อนใต้ต้นชำชา
พี่คะ วันนี้น้องมีความสุขมากๆที่มาเที่ยวเขาดินกับพี่ อุ๊ย ดูเจ้าลิงนั่นสิคะ ตลกตลก พี่คะ ดูฝูงเป็ดโน่นสิคะ น่ารักน่ารัก เอ เป็ดนี่มันร้องยังไงนะ พี่ช่วยทำให้น้องฟังหน่อยสิคะ
ได้สิจ้าที่รัก น้องอยากจะฟังเสียงเป็ดตัวขนาดไหนจ๊ะ
น้องอยากฟังเสียงลูกเป็ดนะคะ
คอยฟังนะจ๊ะ
ค่ะ พ่อเป็ดล่ะคะ แล้วแม่เป็ดล่ะคะ โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ พี่คะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ พาน้องไปดูมวยหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ เราไปกันเดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะ
ค่ะ
แล้วพาเนื้อเย็นนั่งรถเบนซ์ไปสนามมวย นั่งรถไปนิด สะกิดบังอ่อน มองเห็นจราจรโบกมือวอนๆดูสิคนสวย
เอ๊ะพี่คะ จราจรนั่นเขาอมอะไรอยู่คะไอติมใช่ไหมคะ
ไม่ใช่จ้ะจราจรเขาอมนกหวีดจ้า
พี่ลองทำเสียงนกหวีดแบบจราจรได้ไหมคะ
ได้สิจ้าถ้าน้องอยากจะฟังเสียงนกหวีดน้องต้องเอียงหูมาใกล้ๆพี่สิจ้า
อืม อ่ะ โอ้โหเหมือนเสียงนกหวีดจังเลยค่ะ ไปเถอะค่ะเรารีบไปดูมวยกันเถอะ
พอถึงซื้อบัตรพานุชนาถเข้านั่งชมมวย
โอ้โห คุณชินกร วันนี้พาแฟนมาดูมวยเชียวเหรอครับ
ครับ
แหมผมกำลังเดือดร้อนเรื่องคนเป่าปี่มวยอยู่ทีเดียว
เอ๊ะ มันเกี่ยวอะไรกับผมเหรอฮะ
เกี่ยวสิครับ คือนักมวยของผมนะครับ ถ้ามันไม่มีปี่เป่าแล้วมันก็ชกกันไม่ออกหรอกครับ
เอาเถอะพี่ช่วยเขาหน่อยเถอะค่ะน้องเองก็อยากฟังพี่เป่าปีเหมือนกัน
ที่ไปพาน้องไปเที่ยวเขาดินกับดูมวยน้องชอบอย่างไหนจ๊ะ
น้องชอบมวยมากมากค่ะ
งั้นเราไปหัดชกมวยกันไหมจ๊ะ
ไปก็ไปสิคะ
หันมาจูงมือคนสวยไปหัดชกมวยด้วยกันสองคน